เรามาดูจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทางด้าน Microsoft ที่ใส่เข้ามาในตัวของ Windows Phone 7 นะครับผมซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นจุดเด่นมาตั้งแต่ในสมัย Windows Mobile แล้วนะครับผมซึ่งก็คือในส่วนของตัว Microsoft Office นั่นเองครับผมแล้วก็แน่นอนในตัวของ Windows Phone 7 นะครับผมจะไม่ใส่มาก็กระไรอยู่ มันก็มีใส่มาให้ตามนี้นะครับผมก็คือเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ OneNote ให้ใช้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในตัวของ Document SharePoint นะครับผม ต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือตัวของ OneNote นั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยได้ลองใช้ในส่วนของตัวออนไลน์ Notepad ทั้งหลายทั้งแหล่มาแล้วก็คือต้องบอกว่ามันก็คือเหมือนกันนะครับผมก็คือว่าเมื่ออะไรก็ตามที่เราจดอยู่ใน OneNote ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ sync ขึ้นไปอยู่ในตัวของ Windows Live ให้เราเลยทันทีนะครับผม อย่างเช่นเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูเลยละกันอย่างตรงนี้นะครับผมพิมพ์ใช้คำว่าเป็น8:45นะครับผม845แล้วก็พิมพ์อะไรอีกดีล่ะเป็นรูปรอยยิ้มอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ title เอาไว้นิดนึง test ครับจากนี้เนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะใส่ ในส่วนของพวก format ต่างๆรูปภาพพวกนี้เข้าไปด้วยก็ได้นะครับผม แต่ทีนี้ผมกดในเรื่องของตัว picture ไป ชึบ นิ่งครับอ๋อไม่ใช่ต้องมากดตรงนี้ชึบ ตรงนี้เป็นเพราะว่าผมเสียบสายอยู่นั่นเองนะครับผมเลยทำให้ มันหารูปภาพที่อยู่ในเครื่องไม่เจอนะครับเดี๋ยวขอเสียบเอาออกก่อนเฟรบ แล้วลองใหม่ชึบ ก็สามารถที่จะไปดึงรูปที่อยู่ในแกลเลอรี่มา add ใส่ในส่วนของ Microsoft OneNote ได้นะครับผม ก็ดูแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับในส่วนของพวกออนไลน์โน้ตเลยที่มีอยู่ให้เราใช้นะครับผม แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะทำเป็น bullet list ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะดูในส่วนของ ทำเป็น format ตรงนี้ดูว่าจะทำเป็นพิมพ์เป็นตัวหนาตัวอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมนี่ เราก็สามารถที่จะไฮไลท์ได้ด้วยนะครับ ฟลิป นี่ครับผม นี่นะครับ และเมื่อเราทำการเซฟเข้าไปนะครับผมมันก็จะ sync ขึ้นไปอยู่บน Windows Live Account ทันทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันขึ้นไปจริงหรือเปล่านะครับผมลองออกมาเลยนี่นะครับ flap นี่ครับผมไฟล์เราจะขึ้นอยู่ใช้คำว่า test ตรงนี้นะครับผม ก็คือพิมพ์ไปที่ office live นะครับผม .com นะครับ มันก็จะทำการโหลดขึ้นมาให้นะครับผมเป็นตัวเว็บเพจของaccount เราเองนะครับผมตรงนี้ ก็อะไรที่เราจดเอาไว้เนี่ย มันก็จะอยู่ในตรงส่วนของ my document นะครับผม ก็เข้าไปดูได้เลย แล้วก็เข้าไปดูในเรื่องของชุบ my document อีกทีนะครับ ของที่เราจดเอาไว้ใน OneNote บนเครื่อง Windows Phone 7 นะครับ ก็จะอยู่ใน OneNote เช่นเดียวกันนะครับผมที่มีไฟล์ชื่อว่า test นะครับ เอ้ยที่มีชื่อว่า personal web นะครับผมตะกี้นี้ที่เราจดไปก็คือเป็นไอตัวหัวข้อที่ชื่อว่า test ตัวนี้นะฮะ นี่ครับผมก็จะมี ทั้งในส่วนของรูปภาพที่เราแปะเอาไว้ตัวอักษรแล้วก็ที่เราพิมพ์ตรงนี้ทั้งหมดกลับเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วครับผม อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผมสำหรับคนที่เวลาชอบจดอะไรพวกนี้เนี่ยครับผมลงบนโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ต้องการที่จะมานั่ง sync ไป sync มานะครับผมก็คือจดทีเดียวแล้วมันก็ทำการ sync ขึ้นบนเว็บให้เลยก็สะดวกดีนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะใช้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าตะกี้นี้เพื่อนๆสังเกตเห็นกันนิดนึงนะครับ มันจะมีทั้งในส่วนของWord แล้วก็ Excel ให้เราใช้ได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เมื่อเรากด New นะครับผมก็จะมีให้เลือกเลยทั้ง Word Excel นะครับผม PowerPoint แล้วก็ OneNote นะครับผมต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคือมันยังไม่ได้รองรับในส่วนของไฟล์อื่นๆนะผมตอนนี้สามารถทำการ sync หรือว่าเชื่อมต่อกันระหว่าง Windows Phone และ เครื่อง PC นะครับผมได้เพียงแค่ตัวของ OneNote เท่านั้นนะผมจะยังไม่สามารถใช้ในส่วนของ Word Excel PowerPoint ตรงนี้ได้นะนอกจากว่าเราต้อง sync ขึ้นไปบน SkyDrive นะครับผมแล้วเราก็ ไปใช้งานอยู่บนนั้นแทนนะครับ และสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อระหว่างตัวโทรศัพท์ และในส่วนของตัว PC นะครับผมก็สามารถทำได้โดยการที่ต้องมีตัว SharePoint ก่อนนะครับผมก็คืออะไรที่เรา sync ขึ้นไปข้างบนไฟล์ตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะยังใช้งาน sync ขึ้นมาอยู่บนเครื่อง Windows Phone 7 ของเราด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าต้องการเป็น Service ฟรีๆเนี่ยก็คือจะได้แค่ในส่วนของตัว OneNote ก่อนนะครับณปัจจุบันนี้